ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะมากันที่อีกหนึ่งช่วงสำคัญของเราในวันนี้นะคะ ซึ่งถือได้ว่าเรานั้นกับกบขเนี่ยถือได้ว่าเป็นพี่เป็นน้องกันมาโดยตลอดเลยนะคะ และที่สำคัญในช่วงสำคัญของเราก็คือกบขใกล้ครูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งในรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐของเราด้วยนะคะ ถือได้ว่าวันนี้เป็นปฐมฤกษ์ค่ะ เปิดฤกษ์ในเทปแรกนะคะของกบขใกล้ครูในช่วงของพฤหัสเช้าข่าวสพฐของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราได้รับเกียรติค่ะจากท่านเลขาธิการทั้งสองหน่วยงานมาเจอกันในวันนี้เพื่อที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ ก็ต้องขออนุญาตต้อนรับค่ะ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดานะคะ แล้วก็ท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านทรงผลชีวปัญญาโรจน์สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ค่ะอย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้เปิดฤกษ์งามยามดีกับกบขใกล้ครู
ับ
เรามาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ เพื่อที่จะได้เขาเรียกว่าเรียนรู้นะคะได้ทราบข้อมูลข่าวสารทั้งในส่วนของสพฐเอง แล้วก็ทางกบขด้วยสำหรับการทำงานร่วมกันในวันนี้นะคะในลำดับแรกนี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเดี๋ยวพูดคุยกันก่อนเลยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้สพฐเองก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่มีโอกาสได้ ต้อนรับนะครับเลขาธิการกบขนะครับคุณทรงพล ชีวปัญญาโรจน์นะครับซึ่ง เป็นครั้งแรกนะครับที่ท่านได้มาร่วมในรายการกบขใกล้ครูนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้ เอ็ม โอ ยู กันระหว่างกบขกับกระทรวงศึกษาธิการนะครับตั้งแต่วันที่หก นะครับมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางกบขและกระทรวงศึกษาธิการและอีกหลายหน่วยงานได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันว่า ต่อไปนี้เราจะดูแลพี่น้องเพื่อนครูนะครับอย่างใกล้ชิด และก็ให้ความรู้ความเข้าใจนะครับเรื่องวินัยการเงินเรื่องการออม นะครับการวางแผนการใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ เพราะฉะนั้นในเบื้องต้นนี้ผมขอต้อนรับ นะครับเลขาธิการกบขที่จะได้มีโอกาสได้มาพูดคุย จะได้มาบอกกล่าวกับพี่น้องเพื่อนครูของพวกเราทั้ง สี่แสนกว่าคนนี่นะครับที่จะได้รับรู้รับทราบเข้าใจนะครับว่ากบขใกล้ชิดครูเป็นอย่างไรบ้างและก็ผมเชื่อว่าในโอกาสต่อไป ท่านเลขาธิการและทีมงานก็จะได้มาพูดคุยกับพวกเราเป็นช่วงๆอีกนะครับทางสพฐก็ขอต้อนรับและก็ยินดีที่จะร่วมมือกับกบขนะครับเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต ส่งเสริมการออมของพี่น้องเพื่อนครูและที่สำคัญคือเพื่อ แก้ปัญหาหนี้สินครูที่เป็นปัญหาใหญ่ของกระทรวงของสพฐของเราต่อไปครับ
ค่ะก็อย่างที่ท่านเลขาธิการกบฐได้บอกไว้นะคะว่าเดี๋ยวจะได้พูดคุยกับท่านเลขาธิการกบขกันก่อนนะคะว่าในส่วนของการดำเนินงานความร่วมมือหรือหรือกิจกรรมต่างๆโครงการต่างๆที่ ได้ทำร่วมกันนะคะรวมไปถึงสิ่งที่พี่น้องเพื่อนครูของเรานะคะได้เป็นส่วนหนึ่งของกบขด้วยนะคะณโอกาสนี้ต้องขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านเลขาธิการกบขนะคะได้พูดคุยกับพี่น้องเพื่อนครูกันต่อเลยค่ะ
ครับ <coughs> สวัสดีครับ ทาง พี่น้องเพื่อนครูนะครับข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษานะครับสังกัดสพฐนะครับ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ทางสำนักงานกบขเองนะครับก็ได้มีโอกาสร่วมมือนะครับกับทางสพฐนะครับในการ ที่เราจะดำเนินกิจกรรมร่วมกันนะครับซึ่งในโอกาสแรกในคราวนี้เนี่ยเราก็มา พูดคุยกันนะครับแล้วก็ พูดคุยเล่าให้ฟังว่าเราจะดำเนินการจากนี้ไปเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ปัจจุบันเองเนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ทั้งหมด หนึ่งจุดสอง ล้านคนนะครับของทางกบข ซึ่งในนั้นเนี่ยประมาณร้อยละสามสิบเปอร์เซ็นต์เศษนะครับก็เป็นข้าราชการครูและก็บุคลากรทางการศึกษานะครับสังกัดสพฐซึ่งก็เป็นจำนวนมากนะครับเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเราต้องให้มั่นใจได้ว่าทางสมาชิกของเราเองเนี่ยมีการมีเงินพอนะครับแล้วก็สามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขนะครับซึ่งการที่มีเงินพอแล้วก็มีสามารถเกษียณได้อย่างมีความสุขนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ในปีที่แล้วนะครับเราก็มีโอกาสได้ จัดทำในส่วนของเวิร์กช็อปนะครับร่วมกันแล้วก็มีสอบถามท่านผู้แทนสมาชิกว่าเอ๊ะถ้าเผื่อว่าเกษียณแล้วมีความสุข ในความหมายของคำว่าเกษียณอย่างมีความสุขแปลว่าอะไรนะครับซึ่งในการดำเนินการร่วมมือกันระหว่างกบขนะครับนะครับแล้วก็สพฐเราก็จะช่วยสื่อสารแล้วก็สร้างความเข้าใจสร้างการเรียนรู้นะครับด้วยกันระหว่างกบขและก็สพฐนะครับซึ่งผมคิดว่าโครงการที่เราจะดำเนินการนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับก็ขอให้ติดตามแล้วก็ฟังนะถ้าเกิดมีความเห็นมีความ ต้องการคำแนะนำก็สามารถติดต่อกับทางกบกบขได้นะครับก็วันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับต้องขอบพระคุณท่านเลขาธิการนะครับสสพฐนะครับที่ให้โอกาสกบขมาร่วมมือกัน แล้วก็ดำเนินกิจกรรมด้วยกันในวันนี้เป็นวันแรกครับ
ค่ะก็ถือได้ว่าเป็นความร่วมมือที่บอกได้เลยว่าพี่น้องเพื่อนครูเนี่ยสามารถที่จะยิ้มได้เพราะว่าโครงการของกบขเนี่ยนอกจากจะมีหลายโครงการแล้วก็มีหลายแผนที่จะให้เราเนี่ยเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมกันได้แต่ก่อนที่จะเข้าไปเรียนรู้เพิ่มเติมอย่าลืมดาวน์โหลดแอปของกบขด้วยนะคะเพื่อไปศึกษาข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆในแอปพลิเคชันนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะวันนี้อย่างที่บอกว่าเปิดปฐมฤกษ์ใหม่ค่ะท่านคะนะคะเป็นการพูดคุยกันนะคะกับท่านผู้บริหารระดับสูงของทั้งสองหน่วยงานเมื่อสักครู่นี้ได้ทราบรายละเอียดของโครงการภาพกว้างของกบขแล้วค่ะท่านเลขากบทคะคราวนี้ในส่วนของสพฐของเราบ้างเนี่ยเราได้มีในส่วนของโครงการหรือกิจกรรมใดๆที่เป็นการ สร้างวินัยทางการเงินนะคะให้กับพี่น้องเพื่อนครูของเราบ้างคะท่านคะ
ครับก็เป็นที่ทราบกันว่าวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการของพวกเรานะครับท่านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และรัฐมนตรีช่วยว่าการท่านสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลเรามีนโยบายที่ชัดเจนคือเรียนดีมีความสุขนะครับ ภาระที่สำคัญคือลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษาลดภาระของนักเรียนและผู้ปกครองเรื่องนี้จึงถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ การที่จะทำให้ครูมีความสุขจะทำให้การเรียนการสอนดีและมีความสุขนั้น จำเป็นที่จะต้อง ทุกคนต้องมีความสุขก่อนท่านรัฐมนตรีพูดเสมอว่า ครูต้องมีความสุขนักเรียนต้องมีความสุขแล้วถึงจะเกิดการเรียนดีและมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าครูยังเป็นหนี้อยู่ครูยังไม่มีวินัยการเงินการคลังอยู่ก็ทำให้ครูขาดขวัญและกำลังใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ กระทรวงศึกษาธิการและสพฐกำลังมุ่งเน้นทำ แก้ปัญหาครูก็คือการ ตั้งสถานีแก้หนี้ครูวันนี้เรามีสถานีแก้หนี้ครูถึงสองร้อยสี่สิบห้าสถานี อยู่ทั่วประเทศก็คือเขตพื้นที่ละหนึ่งสถานี เรามีการพัฒนาโค้ดประจำสถานีนะครับ มีการพัฒนาระบบแก้ไขหนี้ออนไลน์ ที่สำคัญวันนี้เราสามารถแก้หนี้ได้ถึง เจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง คนนะครับและทำให้ครูปลอดหนี้แล้วถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบหก คนนะครับเป็น ถ้าคิดเป็นมูลหนี้ที่เราแก้ไปแล้วตั้งแต่เริ่ม ประกาศนโยบายจนถึงวันนี้นี่ก็ถึง สี่พันเก้าร้อยหกสิบแปด ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจนะครับและเรายังไม่หยุดแค่นี้นะครับเราจะดำเนินการ ป้องกัน ให้ความรู้นะครับสร้างภูมิคุ้มกันให้กับครูโดย จัดรายการ OBEC Money Coach นะครับโดยโค้ชหนุ่มซึ่งมาให้เป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องการเงินการคลังเนี่ยท่านมาให้ความรู้กับพวกเราโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายซึ่งปัจจุบันมีผู้เข้ารับการอบรมกับโค้ชหนุ่มถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กว่าคนแล้วนะครับนอกจากนี้สพฐยังขอความร่วมมือไปยังสหกรณ์ออมทรัพย์ครูทั้ง สี่สิบหก แห่งนะครับเพื่อให้ลดดอกเบี้ยนะครับเพื่อช่วยครูนะครับวันนี้ สิบสี่ แห่ง ของสหกรณ์ลดลงมาไม่เกิน สี่จุดเจ็ดหก แล้วนะครับทำให้ครูและบุคลากรถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่าคนได้รับผลประโยชน์จากโครงการนี้อันนี้ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้ครูมีความสุขมีขวัญและกำลังใจนะครับ นอกจากนั้นเราจะทำงานในเชิงป้องกันในในเชิงแก้ไขนะครับแล้วก็ถ้ารายไหนที่มีปัญหาหนักก็จะส่งต่อไปยังหน่วยงานอื่นๆเพื่อที่จะเข้ามาดูแลช่วยเหลือครูให้ครูได้มีความสุขนะครับได้มีขวัญและกำลังใจอันนี้เรียนเป็นข้อมูลคร่าวๆเพื่อให้พวกเราได้รับทราบถึงผมเชื่อว่า นโยบายนี้โครงการนี้ทุกท่านได้รับทราบแล้วนะครับต้องขอบคุณเขตพื้นที่ทุกเขตนะครับที่ ช่วยกันทำโครงการนี้อย่างดีมาก และก็ประสบผลสำเร็จนะครับทำให้ครูเราปลอดหนี้ทำให้ครูมีขวัญกำลังใจที่จะไปพัฒนาสอนเด็กให้มีเกิดการเรียนดีและมีความสุขต่อไปครับต้องขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการสำคัญที่เกิดขึ้นนะคะของสพฐภายใต้การบริหารงานของท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานค่ะอย่างที่ท่านได้นำเรียนนะคะว่าโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งนโยบายสำคัญของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นไงบ้างคะท่านเลขาธิการกบขคะเห็นโครงการนะคะกับกิจกรรมที่ทางสพฐได้ทำแล้วเนี่ยในส่วนของกบขเนี่ยเราได้มีโครงการดีๆอะไรที่จะเป็นการส่งเสริมนะคะในเรื่องของการสร้างวินัยให้กับครูและบุคลากรทางการศึกษาเพิ่มเติมไหมคะ
ถ้าเผื่อว่าผมขออนุญาตย้อนหลังไปเมื่อปีที่แล้วนะครับเราก็มีการประชุมผู้แทนสมาชิกของกบขนะครับเราคำสำคัญก่อนก็คือว่าอย่างที่ท่านเลขาธิการสพฐได้เกริ่นในเมื่อสักครู่ว่าอยากให้ทางสมาชิกเองนะครับ ไม่ต้องมีความกังวลนะครับแล้วก็มีขวัญและกำลังใจ ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราเองเนี่ยเราจะต้อง ในมุมของกบขนะครับก็สอบถามท่านสมาชิกว่าเอ๊ะแล้วถ้าเผื่อว่าเขาเกษียณอายุไปหรือว่าในระหว่างที่เขา รับราชการอยู่เนี่ยสิ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญนะครับที่สมาชิกเองมีความต้องการคืออะไรบ้างนะครับอันที่หนึ่งนะครับสมาชิกตอบกันเยอะมากเลยก็บอกว่าอยากให้ไม่มีหนี้นะครับอันที่สองอยากมีเงินใช้ตอนเกษียณอายุนะครับแล้วก็อันที่สามคืออยากมีสุขภาพดี ผมคิดว่าสาม สามสิ่งนี้เนี่ย ถ้าเผื่อเราจะดำเนินการได้ก็คือไม่อยากมีหนี้อยากมีเงินใช้ตอนเกษียณอายุนะครับแล้วก็อยากมีสุขภาพดีเราต้องวางแผนนะครับซึ่งความร่วมมือระหว่างทางสพฐกับทางกบขเองเราตั้งใจนะครับเราจะช่วยกันในเรื่องของการวางแผนช่วยสมาชิกในเรื่องของการจัดเตรียมแล้วก็ประมาณการต่างๆบ่อยครั้งนะครับก็คือว่าเวลาที่เราจะต้องวางแผนเนี่ยเราก็ต้องถามว่าเราจะเริ่มต้นที่ไหนดีนะครับผมขอ อธิบายเบื้องต้นดังนี้นะครับก็คือว่าปกติแล้วสมาชิกของกบขทุกท่านนะครับในตอนที่เกษียณอายุราชการไปก็จะได้เงินส่วนหนึ่งนะครับก็เป็นเงินที่เรียกว่าเป็นเงินบำนาญ ในส่วนที่สองก็คือเงินที่ตัวเองสะสมนะครับที่อยู่กับทางกบขเงินที่สะสมจากกบขมีด้วยกันสามส่วนนะครับอขอ ถอยหลังไปติดตามกันนิดนึงส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือเป็นภาคบังคับ สามเปอร์เซ็นต์ ที่ทางทางการ สะสมให้ ส่วนที่สอง สามเปอร์เซ็นต์ จากที่ทางสมาชิกเป็นภาคบังคับเหมือนกันนะครับสะสมนะครับแล้วส่วนที่สามก็คือหนึ่งถึงยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นการออมภาคสมัครใจของทางสมาชิกนะครับซึ่งในการดำเนินการเหล่านี้สุดท้ายแล้วเราอาจจะต้องถามว่าเอ๊ะแล้วเราอยากจะมีเงินณวันที่เราเกษียณอายุเทียบเท่าแล้วมีเงินเท่ากับเท่าไหร่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น่าสนใจอีกนิดนึงก็คือว่า รู้ไหมครับว่า เฉลี่ยอายุไขของผู้ชายนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบสองปี ของผู้หญิงนะครับอายุขัยอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ปี แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่าณสิ้นปีหก หกเจ็ด ไปแล้วนะครับก็คือปี หกแปด เนี่ย ข่าวดีคือพวกเราอายุยืนขึ้นนะครับผู้ชายจากอายุ เจ็ดสิบสอง อายุขัยเฉลี่ยขึ้นไปเป็น แปดสิบ นะครับ ผู้หญิงนะครับจาก เจ็ดสิบเจ็ด ขึ้นไปเป็น แปดสิบสอง แต่ว่าในทางกลับกันทุกอายุขัยที่เพิ่มขึ้น แปลว่าเราต้องมีเงินเอาไว้เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราอายุยืนขึ้นเราก็ต้องมีเงินใช้แต่ที่สำคัญก็คือต้องสุขภาพดีไปด้วยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยค่ารักษาพยาบาลก็อาจจะเยอะด้วยเช่นกัน ทีนี้ถ้าเผื่อว่าเราถามว่าเราอยากจะมีเงินเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวตอนที่เราจัดในแต่ละช่วงของ episode ต่อๆไปเนี่ยก็จะมีทาง ผู้เชี่ยวชาญจากทางกบขจะช่วยอธิบายไประหว่างทางนะครับวันนี้ผมขอให้เข้าใจกับผมไว้คร่าวๆง่ายๆก็คือว่าอยากมีชีวิตแบบไหนมีด้วยกันสามแบบแบบพื้นฐานทั่วไประดับดีหรือว่าระดับดีมาก พื้นฐานทั่วไป ดีแล้วก็ดีมากนี้เนี่ยมีเงินที่ต้องเก็บเอาไว้ไม่เท่ากันเพราะว่าในแต่ละระดับมีไลฟ์สไตล์หรือมีการใช้ชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะครับเอาไวๆก็คือว่าพื้นฐานทั่วไป ทำกับข้าวกินเองเป็นนะครับทานข้าวนอกบ้านน้อยหน่อยนะครับไปเที่ยวต่างประเทศยังไม่ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้มากนักแปลว่าค่าใช้จ่ายต่อเดือนณตอนที่เกษียณตกประมาณเดือนละ สองหมื่นหกพัน กว่าบาทนะครับในขณะที่ระดับดีนะครับก็แปลว่าเราอาจจะสั่ง Grab บ้างนะครับ Delivery บ้างนะครับแต่เราทำกับข้าวไม่เป็นน่ะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรแปลว่าค่าใช้จ่ายของเราก็จะสูงกว่าคนที่เขาทำกับข้าวกินเองนะครับแปลว่าเขาต้องมีเงินประมาณเฉลี่ยต่อเดือน สามหมื่นหกพัน บาทนะครับในระดับดีมากนะครับอันนี้ไปทานร้านอาหารนอกบ้านเลยนะครับก็ต้องมีระดับเงินประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเห็นไหมครับว่าการใช้ชีวิตในแต่ละลักษณะ มีเงินไม่เท่ากัน จริงๆแล้วที่น่าสนใจก็คือว่าปีที่แล้วผมมีโอกาสไป ปฐมนิเทศเนาะ ทางด้านของ สมาชิกของทางกบขซึ่งอยู่ทางเป็นสมาชิกของสพฐด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ยก็เป็นเจ้าหน้าที่ของทางทางทางสพฐนะครับ อายุไม่เยอะเลย ก็ประมาณสักยี่สิบกว่าไม่เกินสามสิบนะครับก็มีคนถามว่าทำไมเราต้องมาพูดเรื่องเกษียณอายุตั้งแต่เขาเพิ่งเริ่มงานนะครับผมก็เลยจะบอกว่าการวางแผนเรื่องการเงิน ยิ่งวางเร็วเอาไว้เท่าไหร่นะครับความภาระหรือเรื่องที่ต้องกังวลในอนาคตก็จะน้อยลงแต่ถ้าบอกว่าเราวางแผนทางการเงินยิ่งช้าโอกาสที่จะมีความไม่เข้าใจแล้วก็วางแผนทางการเงินไม่ทันเนี่ยก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นสรุปนะครับก็คือว่าการ ร่วมมือกันแล้วก็การดำเนินการนะครับในแต่ละกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำให้สมาชิกเองมีความเข้าใจเรื่องการเงินมากขึ้นนะครับสุดท้ายผมอยากจะ ขอให้ท่านสมาชิกเองเนี่ยลองพิจารณาเอาไว้นะครับว่าจริงๆแล้วในปัจจุบันเองเนี่ยกบขเองมีแผนของการลงทุนอยู่หลายแผนเลยนะครับท่านที่เป็นสมาชิกของกบขก่อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ท่านก็อยู่ในแผนที่เรียกว่าเป็นแผนหลัก ท่านที่เป็นสมาชิกหลังจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ก็จะเรียกว่าแผนสมดุลตามอายุนะครับสองแผนนี้ไม่เหมือนกันนะครับผลตอบแทนสองแผนนี้ก็ไม่เท่ากัน และแล้วก็ถามว่าเอาแล้วใครมาเลือกแผนให้กับเราล่ะคำตอบก็คือว่าสมาชิกต้องเลือกแผนเองนะครับและการเลือกแผนจะทำให้ผลตอบแทนที่ได้แตกต่างกันนะครับก็ประมาณนี้ก่อนครับ
ค่ะต้องขอบคุณท่านเลขาธิการกบขนะคะ เราได้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องของการที่จะตั้งหลักวางแผนในเรื่องของการลงทุนเพื่อการออมในอนาคตในช่วงที่วัยใกล้เกษียณโดยเฉพาะช่วงวัยใกล้เกษียณเนี่ยสำคัญมากๆสำหรับการวางแผนในเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะนำ หัวข้อที่น่าสนใจเนี้ยไปต่อไปใน
วัยใกล้เกษียณวางแผนไม่ทัน
episode ไม่ทันต้องก่อนใช่ไหมคะท่าน
ไม่ทันต้องก่อนครับผมแนะนำว่าคือเริ่มงานใหม่ๆตอนอายุยี่สิบกว่าเนี่ยเริ่มวางแผนได้แต่ยังไม่ต้องเก็บมากก็ได้เพราะว่าเข้าใจว่าเงินเดือนก็ยังไม่เยอะเนาะแต่ว่าพออายุสามสิบกว่าสามสิบสอง
ต้องก่อน ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
สามสิบสามผมว่าต้องต้องหนักหนักขึ้นแล้วก็หนักสุดก็ขอสักสี่สิบ
ต้องหนักแล้ว อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเริ่มตอนห้าสิบห้า
ไม่ทัน
ช้าไปครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มแผนเพิ่มแผนเลยนะคะ <laughs> ตอนนี้เพราะว่าโดยตามหลักแล้วพึ่งเองก็เป็นสมาชิกของกบขด้วยก็มีการเพิ่มเพิ่มในส่วนของเงินออมนะคะแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราจะต้องเลือกในแผนไหนนะคะตามที่ท่านเลขาธิการกบขได้ให้คำแนะนำไว้เมื่อสักครู่นี้แล้วด้วยเพราะฉะนั้นใกล้เกษียณไม่ทันนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มออมตั้งแต่ตอนนี้นะคะในช่วงท้ายของเราในวันนี้นะคะต้องขออนุญาตให้ทั้งสองท่านนะคะได้เชิญชวนนะคะหรือจะเป็นการบอกกล่าวเล่ากันเลยค่ะว่าเพื่อให้เรามีการวางแผนในเรื่องของการบริหารจัดการการเงินรวมไปถึงการที่เราจะต้องมีการวางแผนกับกบขค่ะขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลขาธิการกปทก่อนค่ะ
ครับ
ครับก็ต้องขอบคุณท่านเลขากบขอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาให้ความรู้สาระดีๆสำหรับพี่น้องเพื่อนครูสังกัดสพฐซึ่งถือเกือบจะเป็นชนกลุ่มใหญ่ของกบขก็ได้ตั้ง สี่แสนกว่าคนจากหนึ่งล้านสองนะครับ ก็ผมคิดว่าพวกเรา คงต้องทำงานร่วมกันอีกเยอะนะครับแล้วก็ต้องฝากไปยังพี่น้องบุคลากรครู นะครับ แล้วก็บุคลากรทางการศึกษานะครับก็ต้องรีบคิดรีบตัดสินใจเริ่มได้ฟังเลขาธิการกบขแล้วท่านฝากไว้สามเรื่องก็คือหนึ่งต้องไม่มีหนี้สองต้องต้องเกษียณแล้วมีเงินใช้อันที่สามต้องมีสุขภาพดี ทั้งสามเรื่องก็ฝากเป็นข้อคิด และเพื่อการตัดสินใจที่เป็นประโยชน์กับท่านและก็ครอบครัวรวมถึงลูกหลานของท่านนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้เนี่ยนะครับที่จะไม่เป็นหนี้แล้วก็เริ่ม วางแผนการออมเพื่อเกษียณแล้วมีเงินใช้มีความสุขนะครับไม่เป็นภาระกับลูกหลานต่อไปนะครับก็ ในเบื้องต้นก็ต้องเรียนเชิญทุกคนนะครับใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ หลายคนยังไม่แน่ใจว่าจะเข้ากบขไหมบางคนก็เข้าแล้วเข้าแล้วก็เงินนี่สามารถเพิ่มได้เรื่อยๆใช่ไหมครับท่านเลขา
ใช่ครับ
อ่าถ้าใครคิดใครมีเงินเหลือเยอะๆก็เพิ่มขึ้นเพื่อจะได้มีเงินในวันเกษียณได้มีเงินก้อนใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็สามารถที่จะเอาไปดูแลนะครับตนเองเพื่อให้มีสุขภาพดี มีความสุขนะครับต่อไปครับขอบคุณครับ
ค่ะ ต้องขอบคุณท่านเลขาธิการกปทนะคะและขอเรียนเชิญท่านเลขาธิการกบขต่อได้เลยค่ะ
ครับก็คุณครูนะครับ ในส่วนของประเทศเราเองเนี่ยตั้งแต่ผมยังเด็กนะครับเขาก็บอกเสมอว่าเด็กก็คืออนาคตของชาติ แต่ครู นะครับคือผู้สร้างอนาคตของชาติ นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราเองเราก็ ทำหน้าที่แล้วก็ตั้งใจในการทำภารกิจของครูให้ประสบผลสำเร็จ การวางแผนทางด้านการเงินของเราเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับและการวางแผนทางด้านของการ ของทางด้านการเงินของเรานี้เนี่ย จะทำให้เราลดความกังวล นะครับในเรื่องของการใช้ชีวิตของเราในช่วงที่เราเกษียณอายุไปนะครับผมคิดว่าการร่วมวางแผนและร่วมกันความร่วมมือระหว่าง สองหน่วยงานนะครับด้วยความตั้งใจที่จะให้ความรู้แล้วก็ทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในเรื่องของการวางแผน ก็น่าจะเป็นเป้าหมายที่เราทั้งสององค์กรอยากจะ ให้ได้สำเร็จนะครับซึ่งการดำเนินการเหล่านี้เนี่ยคุณครูเอง มาเถอะครับมามาทำความรู้ความเข้าใจเรื่องเหล่านี้ด้วยกัน คนเขาอยากได้เงินเราเนี่ยมีทั่วไปหมดนะฮะมิจฉาชีพก็มีเยอะนะครับ เหยื่อทางการตลาดก็เยอะนะครับหนึ่งเดือนหนึ่ง สองเดือนสอง สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด นะครับมาประจำเลยแล้วก็ประเภทที่บอกว่าเอาไปก่อนเถอะแล้วเดี๋ยวค่อยจ่ายคืนทีหลังอันนี้มันน่าใช้นะ เราก็อย่าไปหลงเขามากเกินไปจริงๆแล้วเนี่ยใช้เท่าที่จำเป็นนะครับเป็นเรื่องที่สำคัญ แล้วก็เงินอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยไม่มีใครเอาของเราไปได้ถ้าเผื่อว่าเราไม่ไปเปิดกระเป๋าให้เขาก่อนนะครับสุดท้ายนะครับ การที่เราดำเนินการเหล่านี้เนี่ยกบขมีช่องทางหลายช่องทาง นะครับทางสพฐก็มีหลายช่องทางเราพยายามอาศัยทุกช่องทางที่เรามีร่วมกัน ในการเป็นสื่อแล้วก็ช่วยทางด้านของสมาชิกทางด้านของการวางแผนแล้วก็ จัดเตรียมตัวเองในอนาคต เศรษฐกิจภายนอกมีความท้าทายนะครับ กบข แล้วก็ทีมงานทุกคนพร้อมที่จะ ลงทุนดูแลผลประโยชน์ต่างๆอย่างมืออาชีพในการบริหารงานต่อๆไปขอให้ทุกท่านเข้ามาแล้วก็ร่วมมือกันในเรื่องของการดำเนินการและเราก็จะเกษียณอย่างมีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ค่ะถือได้ว่าวันนี้นะคะเราได้มาพูดคุยนะคะกับท่านผู้บริหารระดับสูงของทั้งสององค์กรในวันนี้ ซึ่งเราจะต้องทำงานควบคู่กันไปนะคะเพื่อเป็นการวางแผนในอนาคตให้กับพี่น้องเพื่อนครูนะคะแล้วก็บุคลากรทางการศึกษารวมไปถึงข้าราชการพลเรือนที่อยู่ส่วนกลางอย่างเราๆนี้ด้วยนะคะเพื่อให้ได้มีการวางแผนทางการเงิน ให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะสามข้อที่สำคัญนะคะที่ทางท่านเลขาธิการทั้งคู่ได้ฝากไว้นะคะยังไงก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็ต้องมีสุขภาพทางการเงินที่แข็งแรงด้วยเช่นเดียวกันต้องรู้จักวางแผนกันด้วยนะคะที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับในช่วงของกบขใกล้ครูนะคะเราจะมาพบเจอกันในรายการพฤหัสเช้าข่าวสพฐในทุกๆสองเดือนนะคะวันนี้ถือได้ว่าปฐมฤกษ์ได้พูดคุยกันกับท่านผู้บริหารระดับสูงแล้วก็เราจะกลับมาใน อี พี ต่อๆไปนะคะจะบอกได้เลยว่า อี พี ต่อๆไปนั้นเราก็จะมีการพูดคุยเจาะลึกในแต่ละประเด็นและที่สำคัญค่ะมีของแจกของแถมเพียบเลยนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรพลาดติดตามกันได้สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะท่านว่าที่ร้อยตรีดรธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะคะท่านทรงพลชีวปัญญาโรจน์ค่ะท่านเลขาธิการคณะกรรมการกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการในวันนี้ที่ได้ให้เกียรติมาพูดคุยกันกับเราในวันนี้ขอกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเป็นว่าเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมช่วงต่อไปของรายการกันต่อค่ะ